สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ ก็สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่าน สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่สมาชิกคนไทยในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัด สบายดีสปปลาวทุกท่านด้วยขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามน่ารักน่ารัก นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวง คนที่เกิดในวันพุธประจำปักแรกของเดือน กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นเรื่องรวมๆนะคะ ภาพรวมการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพนะคะ แล้วก็คำแนะนำดีๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะคะ เป็นแรงบันดาลใจนะคะ เรามาดูในเรื่องของการงานของคนที่เกิดในวันพุธกันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชีวิตโดยรวมนะคะ ปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยการงาน การงานห้าใบนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนหรือเปล่านะคะ มีแพลน นะคะ เดินทางไปทำอะไรที่แบบว่า เหมือนกับว่ามี หน้าที่ที่จะให้ทำนะคะ อาจจะมาจากหัวหน้างานนะคะ ฝ่ายงานของท่านเองเนี่ย คือมอบหมายหน้าที่ให้ท่านไปทำงานนะคะ แบบไม่ได้ เหมือนกับว่ามีแผนล่วงหน้าประมาณนี้เนาะ เหมือนกับว่า เออ ไปนี่ให้หน่อยสิ ไปทำธุระตรงนี้ตรงนี้ให้หน่อยสิวันนี้อะไรประมาณนี้ คือไม่ได้มีการวางแผนล่วงหน้านะคะ แต่เหมือนกับว่าท่านก็เต็มใจที่จะเดินทางไปเนาะ บางคนบางท่านนะคะ อาจจะเหมือนกับ มีในเรื่องของ ไม่อยากไปอ่ะ ไม่อยากไปทำงานที่เขามอบหมายให้ทำประมาณนี้เนาะ เหมือนกับไม่อยากเดินทางไกลนะคะ ไม่อยาก เออไปไกลๆอะไรประมาณนี้นะ คนทำงานนะคะ หรือว่าบางคนบางท่านมีปัญหาในเรื่องของการงานที่จะต้อง ใช้ความรู้สึกความนึกคิดนะคะ หรือว่าเหมือนกับว่าบางคนบางท่านทำงานเกี่ยวกับวิชาการนะคะ จะต้องใช้จินตนาการนะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่าไม่มีแรงบันดาลใจนะ ไม่มีพลังใจในการทำงานประมาณนี้นะ อืม แต่ก็ต้องทำนะคะ อืม เชื่อว่านะคะไพ่แนะนำในเรื่องของการงานบอกว่า ท่านมีความรู้ความสามารถนะ ท่านเป็น The Magician น่ะ สามารถที่จะบริหารจัดการงานที่ได้รับมอบหมายแบบคือ ท่านอาจจะคิดว่าตัวท่านเองอ่ะไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถแต่จริงๆแล้วท่านอ่ะมีความรู้ความสามารถหลายอย่างนะ สามารถทำได้หลายอย่างด้วย แล้วก็ประสบผลสำเร็จได้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าแบบงานไหนที่ท่านไม่ชำนาญนะคะ สามารถไปขอคำแนะนำได้จากผู้รู้นะ หรือว่าท่านสนใจในการลงทุนทำธุรกิจธุรกรรมนะคะ ที่จะมาเพิ่มรายได้ให้กับท่านเองเนี่ย ท่านก็สามารถที่จะทำได้โดยการไปเรียนรู้นะคะ ไปขอความรู้จากผู้รู้นะคะ ในเรื่องของการงานก็ ไม่ได้มีมากนะคะ เพียงแค่เหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะเดินทางไกลเนาะ มาดูในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเหมือนกับว่าได้รับโอกาสได้รับโชคลาภเนาะอาจจะเป็นช่วงเร็วๆนี้ก็ได้กลางเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้นะคะ มีโอกาสได้รับโชคลาภนะคะแล้วก็ มีปัญหาในเรื่องของการเงินนิดหน่อยบางคนบางท่านไปกู้หนี้นะคะยื่นเครดิต นะคะขอโอกาส ในการที่จะนำเงินมาทำธุรกิจลงทุนนะ เกี่ยวกับบางอย่างนะ ก็เหมือนกับว่าท่านก็ได้รับโอกาส ได้รับความช่วยเหลือเนาะแต่ก็เหมือนกับ จะต้องรอรอผลสรุปนะคะว่าเออ ที่ท่านยื่นขอ กู้เงินนะคะหรือว่าขอยืมเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะเพราะว่าเงินที่ท่าน ยืมหรือว่าจะเดินเรื่องกู้เนี่ยมันจะมันก็เป็นเหมือนกับเปรียบเทียบกับมาตรฐาน เงินเดือนของท่านเองนะคะก็ค่อนข้างที่จะมากอยู่นะคะฉะนั้นเขาจะต้องมีการพินิจพิจารณาว่าตัวท่านเองมี ศักยภาพในการที่จะใช้คืนเขาหรือไม่ไปทำธุรกิจอะไรประมาณนี้มีการที่แบบว่า ทำเรื่องนะคะว่าจะนำเงินมาลงทุนในธุรกิจด้านใดยิ่งที่แบบว่าเป็นเศรษฐกิจแบบนี้นะคะการทำธุรกิจลงทุนหลายอย่างจะต้องศึกษาข้อมูลให้แน่ชัดก่อนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เกิดผลเสียตามมาภายหลังนะหรือว่าเป็นหนี้ที่แบบว่าเรากู้เขามาแล้วเป็น เหมือนกับ เงินสูญเปล่าอะไรประมาณประมาณนี้ทำให้เราเป็นหนี้โดยที่แบบว่า เราทำเองกับมือ อืมจะต้องศึกษาหาความรู้นะคะ ถ้าใครที่จะกู้หนี้ยืมสิน หรือว่าโอกาส เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็พอมีให้ลุ้นเนาะ สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะ แต่ถ้าจะคิดการใหญ่ๆนะคะก็ระวัง ความคิดเห็นที่มันขัดแย้งหรือว่าไปร่วมหุ้นลงทุนนะคะขัดผลประโยชน์กันกับ ผู้ร่วมลงทุนนะคะคู่ครองคนรักได้นะคะคนที่ร่วมหุ้นกัน ถ้าแบบทำคนเดียวก็น่าจะประสบผลสำเร็จอยู่นะคะคือไม่มี คนมาหารส่วนแบ่งอะไรประมาณนี้เนาะคือรับคนเดียวนะคะรับคนเดียวจ่ายคนเดียวก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะคะจะต้องเหมือนกับว่าศึกษาข้อมูลให้ละเอียด ก่อน ลงมือลงทุนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ประมาณนี้ส่วนในเรื่องของโชคลาภโชคลาภคนที่เกิดในวันพุธ ปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์ไม่ใช่ปักแรกสิ รอบหน้านะมีโอกาสนะคะสิบถ้วยขึ้นมานะคะมีโอกาสในเรื่องของคนโสด คนโสดเริ่มต้นทำงานใหม่สถานที่ใหม่ที่มีความสุขนะคะแต่เหมือนกับว่า ท่านจะปฏิเสธเนาะปฏิเสธไม่ทำประมาณนี้นะหรือว่าไปสมัครงานหลายๆที่ ก็มีโอกาส นะคะเรียกให้ไปทำงานแต่ท่านก็ไม่ทำประมาณนี้ท่านต้องการงานที่ท่าน มีความรู้ความสามารถตรงกับ ที่นั้นๆบริษัทนั้นๆประมาณนี้เนาะ การเงินการเงินโชคลาภมาจากคู่ครองคนรักคนที่มีคู่นะ เหมือนกับว่ามีการทำธุรกิจลงทุนร่วมกันแล้วนะคะเกิดผลประกอบการผลกำไรนะคะ มาจากการร่วมหุ้นลงทุนมากับคู่ครองคนรักนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเอ่อ การเงินก็ค่อนข้างที่จะจะต้องหมุนเงินนะคะ รับมือซ้ายจ่ายมือขวาอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะจากไพ่นะคะสองถ้วยออกมาแล้วความรักก็เหมือนกับ อยู่กันมานานนะคะมีการที่แบบว่าใช้ชีวิตครอบครัวสำหรับคนมีคู่เนาะ ก็มีความแบบ เรื่อยๆนะคะคนมีคู่เนี่ย แต่ว่ามีอะไรบางอย่างที่ บอกคู่ครองคนรักไม่ได้อาจจะมีปัญหาส่วนตัวในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่ามีแบบว่ารายจ่ายที่ปิดบังคู่ครองคนรักอยู่นะคะ หรือว่ารายจ่ายที่เหมือนกับว่าหนี้สินที่สร้างมาร่วมกันนะคะจะต้อง ช่วยกันหาเงินทยอยจ่ายเขาประมาณนี้เนาะ ส่วนคนโสดเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะพบเจอความรักที่แบบว่า อยากจะมีความรักแต่ยังไม่เปิดใจนะคะเหมือนกับว่าตอนนี้คนโสดเนี่ยพยายามที่จะสร้างฐานะสร้างครอบครัว สร้างความมั่นคงให้ตนเองก่อนที่จะมีความรักนะคะก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่คนเดียวสดๆสวยๆรวยๆหล่อๆกันไปนะคะ ส่วนในเรื่องสุขภาพ สุขภาพของคนที่เกิดในวันพุธสุขภาพ สุขภาพ ไมเกรนนะคะคิดมากคิดเยอะนอนดึก นะคะเครียดวิตกกังวลเรื่อง ความรักความสัมพันธ์นะคะเก็บเรื่องราวในอดีตครั้งเก่ามาคิดมาเครียดมาวิตกกังวลนะคะว่า ทำไมตนเองจะต้องเจอเรื่องแบบนี้เจอปัญหาแบบนี้นะคะอยากจะกลับไปแก้ไขเรื่องราวในอดีตนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าย้อนเวลากลับไปได้ยากเหมือนกันนะอืม คำแนะนำให้กับคนที่เกิดในวันพุธไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานจะดูที่ ไพ่คาถาเนาะ แนะนำในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพการงานการเงิน อารมณ์นะคะค่อนข้างที่จะซีเรียสเคร่งเครียดนะคะในเรื่องของความรัก เครียดวิตกกังวลในเรื่องของความรักอดีตเก่านะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักแล้วก็ การเงินนะคะ อยากรวยนะคะเมื่อไหร่จะรวย เมื่อไหร่จะมีความรักดีๆนะคะ เมื่อไหร่จะเจอคนดีๆ เมื่อไหร่จะมีแบบว่าภรรยาสามีคู่ครองคนรักที่แบบเอาอกเอาใจเราอะประมาณนี้ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ น่าจะเครียดวิตกกังวลในเรื่องของความรักนะคะไพ่แนะนำออกมาเกี่ยวกับความรัก แล้วก็เกี่ยวกับ ความเครียดคิดมากคิดเยอะนะ การเงินไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ พอหาใช้ได้ เพราะว่าคนที่เกิดในวันพุธค่อนข้างที่จะประหยัดนะคะ มัธยัสถ์เก็บออมด้วยเนาะ อืม ค่อนข้างที่จะมีเงินเก็บมีเงินออม หรือว่ามีเงินที่แบบว่า พอได้ใช้ได้จ่าย หรือว่ามีเงินลงทุนนะคะ ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการเงินมากนัก สามารถหมุนเวียนเปลี่ยนจ่ายได้นะคะ อืมส่วนมากจะดูหน้าไพ่แล้ว น่าจะเครียดเกี่ยวกับในเรื่องของความรักมากกว่านะคะ แล้วก็อารมณ์นะคะ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ผีเข้าผีออกสำหรับคนที่เกิดในวันพุธ กินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับ เพราะว่าไม่มีเธออยู่ข้างกายอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธคนมีคู่ครองคนมี ภรรยาสามีนะคะ อืม ถ้าเหมือนกับว่าแนะนำ คนที่เกิดในวันพุธ แนะนำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ดูเหมือนว่าหน้าไพ่เกี่ยวกับความรักจะเครียดมากนะคะ อยู่คนเดียวก็ดีแล้วสบายดีแล้วนะคะ ไม่ต้องเครียดมากเลย ถึงเวลาคนที่ใช่ก็จะมาในเวลาที่ใช่นะคะ บางคนบางท่านมีการ ลงทุนทำธุรกิจธุรกรรมนะคะ หรือว่าลงทุน เกี่ยวกับ ผลผลิตนะคะต่างๆนะคะกำลังรอการเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่เนาะรอโอกาสนะคะในเรื่องของการเงินด้วย นะคะ บางคนบางท่านรอคอย ความรักนะคะ คิดถึงภรรยาเก่าสามีเก่าคิดถึงคนคบคนคุยคิดถึงอดีตเก่านะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ คิดถึงเธอ อยากมีเธออยู่ข้างกายนะคะ อยากจะไปแก้ไขอดีตเก่านะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ก็ได้ คนโสด คนที่เกิดในวันพุธนะคะ คนมีคู่นี่ น่าจะมีปัญหากับคู่ของคนรักเนาะ ตัดไม่ตายขายไม่ขาดนะคะ กับความรักความสัมพันธ์เก่าเนี่ย คิดถึงเขาก็ไปหาเขาสิคะคิดถึงเขาก็ขอโทษกันนะคะ บอกรักกันนะคะ อืม ด้วยความผูกพันนะคะ ความสัมพันธ์ลึกซึ้งที่มันมีต่อกันมันก็เลยตัดไม่ขาด ลืมไม่ได้ลืมไม่ลงยังคงจะไม่ลืมนะจ๊ะ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ ก็ดวงของคนที่เกิดในวันพุธก็ประมาณนี้นะคะไพ่ออกมานะคะ ตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ทุกการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ